สวัสดีค่ะไปเตยนะคะวันนี้นะคะก็จะเห็นไปเตยมากับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะนั่นก็คือตัวลูมไฟเบอรี่นั่นเองนะคะซึ่งไปเตยนะคะจะมาบอกเคล็ดลับนะคะของ่นสวยแบบนี้นะคะซึ่งสิ่งสําคัญนะคะการที่เราจะมี่นที่ดีได้ระบบขับถ่ายเราจะต้องดีก่อนนะคะซึ่งตัวนี้เลยนะคะจะเป็นดีท็อกนั่นเองนะคะซึ่งกินแล้วเป็นยังไงนะคะเราก็ นี่เลยค่ะชงใส่น้ำนะคะกินวันล,ละ1ซองเท่านั้นนะคะแนะนําให้ทานเป็นก่อนนอนละกันเพราะว่าตื่นเช้ามานะคะเราก็จะได้แบบขับถ่ายเป็นเวลานะคะพอบางคนเนาะก็จะมีแบบหน้าท้องเพราะว่า ขับถ่ายไม่ออกอาจจะแบบสองวันสาวันขับถ่ายทีมันก็จะทําให้เราเหมือนแบบมีไขมันสะสมแล้วมันทําให้เรามีหน้าท้องนั่นเองนะคะก็ซึ่งตัวนี้เลยค่ะกินก่อนนอนนะคะตื่นเช้ามาขับถ่ายเป็นเวลาไม่ปวดบิดเลยนะคะจะไม่มีการแบบปวดท้องเอ๊ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ําอีกแล้วการที่เราขับถ่ายอะ่ะมันก็อาจจะไม่ไม่หมดอะ่ะเราจะต้องมีตัวช่วยนะคะที่จะไปช่วยดีท็อกลํำไส้ให้ลํำไส้ของเราสะอาดยิ่งขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ ผิวขาวเป็งปังแล้วก็มีขุนดีๆแบบนี้แนะนำนะคะรูมไฟเบอรี่ค่ะวันละหนึ่งซองก่อนนอนค่ะ